เรามาดูการตัดไม้ด้วยเลื่อยสตรีมนะครับ อันนี้เป็นวิธีการตัดกิ่งไม้ที่ไม้ล้มแล้ว
เออเจ้าตำรวจเนาะเออ เร็ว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  เจ้าตำรวจ
อันนี้ การตัดไม้ที่ล้มแล้วเนี่ย เมื่อไม้ไม่อยู่กับพื้นเนี่ยให้ตัดข้างบนลงมาก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ไม้เนี่ย มันหนีบกับตัวเลื่อยสตรีมที่อยู่ข้างล่าง เห็นไหมครับ จะทำให้ตัดได้ง่ายขึ้น ช้อนขึ้นช้อนขึ้นช้อนขึ้น นี่ขึ้นดิ อันนี้นะครับจะเป็นผู้ชำนาญการในการเลื่อยไม้ จบสถาบันเลื่อยไม้ทำลายป่าทำลายชาติมาหลายปีแล้ว นะครับ จะมีความชำนาญในการเลื่อยไม้มาก